บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โฟโมสแคลซิเม็กซ์ ฮาร์ตี้เบเนคอล ผลิตภัณฑ์อาหาร CP โบตัน สกอตซุปไก่สกัด AIA Universal Life ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับครับ
ต้อนรับสู่รายการชิดหมอนะฮะวันนี้ก็
ชิดหมอครับ ครับ
คงจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ทุกคนจำเป็นสำคัญสำหรับทุกคนว่างั้นเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการใช้เสียง
เรื่อง ครับ โอ้โหอย่างเรานี่ต้องใช้ประจำเลยทุกวันเนี่ย
มีเสียงแหบบ้างอะไรบ้าง
ผมต้อง แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญหรือเปล่า
มีแขกรับเชิญด้วยนะฮะคุณบอยสินเจริญนะครับเชิญครับเชิญครับ
อ๋อเหรอ เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอยครับ
มานี่ฮะมานี่ฮะมานี่ฮะ
มานั่งฝั่งนี้เขาอยู่ตรงนู้นมานั่งฝั่งนี้
มานี่ฮะ มานี่ นั่ง ไปนั่งตรงนั้นก็เห็นท้ายทอยสิ เดี๋ยวคุยเรื่องท้ายทอยอย่างเดียว
คุณบอยสินเจริญ
นั่ง
ขอบคุณครับ
นะ นี่เขาบอกว่าเร็วๆนี้เขาก็จะมีครอบครัวสินเจริญเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ครับ
นะฮะวันที่ไหนนะคุณนะ
วันที่30พฤษภาครับปีนี้ที่สกาล่า
30 พฤษภาคม
54
กี่รอบ 52เนี่ย
52จ้ะครับ วันเดียว2รอบ
อ๋อ
ซื้อบัตรได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
ซื้อบัตรได้
อันนี้เรื่องเสียงนี่สำคัญมากเลยมันไม่ต้องถนอมเสียงไว้
ครับ เป็นอย่างนั้นเลยพี่ติ๊ก
คุณมีพวกเส้นเสียงอักเสบหรืออะไรใดๆบ้างเปล่า
เคยมีไหม
มี
โอ้โห
เสียงแหบใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพอมันใช้เสียงแบบ
ท่านผู้ชมครับอย่างนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอแล้วผมว่าผ่าตัด
ใช้
ผมว่า
หมอเลยครับไปครับท่านผู้ชม
เช็คก่อนไปเช็คก่อนไป สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับหมอครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประยุทธ์ตันสุริยวงศ์ผู้เชี่ยวชาญสาขาหูคอจมูก
นี่เขาบอกว่าเขาเป็นเส้นเสียงอักเสบคุณหมอครับไอ้เส้นเสียงนี่มันอยู่ตรงไหนมันมีหน้าที่ทำอะไรยังไงครับคุณหมอครับ
งั้นเดี๋ยวเอารูปมาดูนิดนึงนะครับ
ครับ
จะได้เข้าใจง่ายขึ้น
ครับ
ก็เป็นใบหน้านะครับบริเวณกล่องเสียงนะครับ
ครับ
ก็คือตรง ช่วงคอเรานะครับ ซึ่งเราจะ
ครับ
รู้จักกันดีก็คือลูกกระเดือก
อ๋อครับ
นะครับไอ้ลูกกระเดือกเนี่ยครับก็คือโครงด้านนอกของกล่องเสียง
เอาตรงนี้นะฮะ
ครับครับครับ
ครับ
ถ้าเรา
ก็เลย
บีบแล้วตายเลยครับผม
ผ่าเหมือนผ่าศีรษะครึ่งหนึ่งเนี้ยนะครับ แล้วพลิกครึ่งหนึ่งออกมาดูเนี่ย
ครับ
ฮะ
นะครับตรงนี้จมูกนะครับนี่เป็นช่องปาก
ครับ ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือกล่องเสียง
อ่า
นะครับกล่องเสียงเนี่ยก็จะอยู่ส่วนต้นของหลอดลมนะครับ
ครับครับ
ไอ้หลอดลมนี่ต่อลงไปปอดไหมฮะ
ใช่ครับก็จะต่อลงไปที่ปอดนะครับตรงช่วงคอเราเนี่ยจะมีช่องอยู่2ช่องก็คือหลอดลมกับหลอดอาหาร
ครับครับครับ ครับ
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 มาดูที่กล่องเสียงนะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ยนะครับเหมือนเรา
ฮะ
มองลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมาเป็นรูปนี้ครับอันนั้นก็จะเห็นมี2รูครับก็คือรูหลอดลมนะครับ
ครับ
ฮะ
กับรูหลอดอาหาร แต่รูหลอดอาหารเนี่ยปกติเขาจะปิดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
จนกระทั่งเมื่อมีอาหารลงมาเขาถึงจะเปิดเพื่อที่อาหารลงไปแล้วเขาก็จะปิดทางด้านหน้านี้ก็คือฝาปิดกล่องเสียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ใต้ลงไปก็จะมีตัวสายเสียงนะครับ ที่เห็น
อันนี้นะฮะ
เนี่ยเส้นๆเนี่ยนะฮะ
เป็นตัว V นะครับนะฮะ
ไอ้สายเสียงเส้นเสียงคืออันนี้นะฮะ
ก็จะมีด้านซ้ายกับด้านขวา
ครับ
นะครับ จริงๆมันไม่ได้เป็นเส้นแบบ เหมือน
ตอนแรกผมนึกว่าเป็น
ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันเป็นแผ่นทั้งแผ่นเลยครับ
ผมนึกว่า
แต่ว่ามันมีแผ่น2แผ่นซ้อนกันอยู่ก็คือแผ่นบนกับแผ่นล่างตรงนี้
ออกมาซ้อน
ครับ
เนี่ยนะครับใช่มันซ้อนกันก็เลยมองเหมือนกับว่าไอ้แผ่นล่างเนี่ยมันเป็นเส้นอวัยวะนี้ก็เลยมีหน้าที่อยู่3อย่างครับ
กันแค่นั้นเอง ครับ
ฮะ
อันที่1ก็คือเป็นทางผ่านของการหายใจของลม
ครับ
ลมเข้าไป
ที่จะลงไปที่ปอด
อ่า
นะครับ อันที่2ก็คือช่วยในการเปล่งเสียงก็คือสายเสียงเนี่ยมันจะ ขยับเข้ามาตรงกลางเพื่อที่จะให้ลมจากปอดเนี่ยมันดันขึ้นมาแต่
ฮะ มันแล้วมันเกิดเสียงจากอะไรฮะคุณหมอฮะ
จากการสั่นไหวของตัวสายเสียงนะครับ
สั่นของเส้นเสียง
อ่า
คล้ายๆเหมือนเราเล่นเอาใบไม้มาเป่า
มาเป่าแล้วมันจะมีเสียง
นะครับเราก็ต้อง
อ๋
ใช่ไหมฮะ
ดึงใบไม้ตึงๆใช่ไหมครับ
อ
อ่า
เพราะฉะนั้นสายเสียงเนี่ยจะมีลักษณะขยับ
นี่เกี่ยวกับอาชีพคุณเลยเนี่ย
ครับผม
ครับขยับ
นะครับ
ที่พี่ติ๊กเคยเห็นพวกนี้ป่ะ
ครับ
ไม่เคยฮะ
ที่ยังครับผมต้องบอกก่อนอันนี้เป็นการนำ
เอาละ เอาครับ เอาครับ
เข้าประโยคนี้นะครับ
ครับครับครับ
พวกที่ร้องเพลงที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
เออครับครับ
ทำไมพวกนี้เขาถึงสามารถมีเสียงอยู่ได้เสียงก็ไม่เห็นแหบหรือว่า
ครับ
อะไรเลยครับคุณหมอเป็นเพราะอะไร
อันนี้จะขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือคุณภาพของสายเสียงและการฝึกฝนอันสุดท้ายก็คือป้องกันการสำลัก
ครับ
คือป้องกันไม่ให้อาหารมันลงไปในนี้
อ๋อ โอเคเรากิน
นะฮะมันเพราะฉะนั้นจะมีตัวสายเสียงเนี่ยก็จะปิดเข้ามาครับนะครับ
ครับ
พร้อมกับฝาปิดกล่องเสียงก็จะปิดคว่ำมาเพื่อที่จะให้อาหารเนี่ยผ่านจากปากเข้าไปในหลอดอาหาร
เข้าไปตรงนู้น
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นจะมี 3หน้าที่นี้ 3หน้าที่นี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาในจุดไหนบ้างแต่ละคนอาจจะมี
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
ต่างๆกันหรือว่าอาจจะมีทั้งหมดก็ได้
สรุปว่าเส้นเสียงของเรานั้นจะอยู่ในกล่องเสียงตรงส่วนต้นของท่อหลอดลมซึ่งต่อไปถึงปอด และท่อนี้ก็อยู่ไขว้กันกับหลอดอาหารนั่นเองครับ ถ้ามองภาพเส้นเสียงจากทางด้านบนก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับซึ่งหน้าที่ของเส้นเสียงนั้นก็มีด้วยกัน3อย่างคือ 1. เป็นทางผ่านของลมให้เข้าไปยังปอด 2. ทำให้เราเกิดเสียง คือเมื่อเราเปล่งเสียงลมจะออกมาจากปอดและทำให้เส้นเสียงเกิดการสั่นไหวตัดลมที่ออกมาจึงเกิดเป็นเสียงพื้นฐานขึ้นได้ และสุดท้ายคือช่วยป้องกันการสำลักคือเมื่อเรากลืนอาหารเส้นเสียงและฝาปิดกล่องเสียงจะปิดเพื่อให้อาหารผ่านลงไปยังหลอดอาหารได้ เพราะถ้าอาหารเข้ามาที่เส้นเสียงแล้วก็จะทำให้เกิดการสำลักหรืออาหารหลุดเข้าหลอดลมไปได้เลยครับ
อันนี้มาเรื่องสายเสียงอักเสบ
เรื่อง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าเจ้าเส้นเสียงหรือสายเสียงที่อักเสบนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ไปพบกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
คนมันนอนอย่างนี้ที่ไม่ควรนอนแสดงว่าต้องไม่สบายพลเมืองดีอย่างเราต้องช่วยซะแล้ว <laughs> คุณลุงครับ คุณลุงครับ คุณลุงครับไปโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับมามาตื่นนะครับคุณลุงโอ้โหไม่สบายหนักเลยโอ้ คุณลุงครับ คุณลุงครับคุณลุงเป็นอีสุกอีใสนะครับเนี่ย โอ้อายุเยอะเลยเป็นอีสุกอีใส
ลุงเป็นอีสุกอีใสตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่แน่คุณลุงอีสุกอีใสเนี่ยเป็นเด็กๆแล้วโตขึ้นก็เป็นอีกได้นะครับเชื่อผมไปโรงพยาบาลคุณลุงคุณลุงอาจจะไม่เชื่อ
ลุง
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวถามคุณหมอคุณหมอครับไออีสุกอีใสนี่เป็นแล้วเป็นอีกได้ใช่ไหมครับ
ถ้าถามว่าเป็นโรคอีสุกอีใสแล้วเป็นซ้ำได้ไหม คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับคนที่เป็นโรคอีสุกอีใสเนี่ยหลังจากที่ หายจากโรคนี้แล้วเนี่ยเชื้อไวรัสมันจะอยู่ในตัวเรานะครับแต่ว่าถ้ามันจะแสดงอาการอีกครั้งเนี่ยจะเป็นโรคที่เราเรียกว่างูสวัด นะครับนั้นโดยปกติ มันจะไม่เป็นลักษณะของโรคอีสุกอีใสอีกยกเว้นคนไข้ที่มีภูมิต้านทานที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
นั่นไงลุงบอกแล้วลุงเป็นมาแล้วตั้งแต่เด็กไม่ได้
คุณลุงไม่แน่คุณลุงอาจจะยังอยู่ในสภาวะร่างกายที่อ่อนแอไปตรวจดีกว่าครับเป็นอีสุกอีใสแน่ๆคุณลุงเชื่อผมเชื่อผม
นี่ลุงไม่ได้เป็น
แกเองไปไหนมาเมื่อคืนนอนนอกบ้านอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยนอนนอกบ้านอีกแล้วใช่ไหม
นาตาชานาตาชาต้องเข้าใจบ้าง
ใครนาตาชา
เมียเจนาตาชาเป็นนางแบบเก่า
คุณลุง นอนที่ไหนฮะ
นอนที่นี่เมื่อคืนนอนนี่ทั้งคืน
แล้วคุณลุง
เมา
แล้วคุณลุงไม่ได้เป็นอีสุกอีใสฮะ
ยุงกัดหน้า ยุงกัดทั้งคืนเลยเมื่อคืนพี่ไปกินเหล้ามา
กับใคร
นี่
เอ้ย
ไอ้อ้วนเนี่ย
ให้คุณลุงผมไม่รู้จักคุณลุงนะ
เนี่ยไอ้อ้วนนี่มันชวนไปกินเหล้าตั้งแต่
ไม่ใช่ผมเปล่า
ชวนผัวไปกินเหล้า
ผมไม่ได้ชวนผม
บ้านช่องไม่กลับ
ผมไม่รู้จักเขาครับ
ชอบชวน
ไม่เกี่ยวครับ
เอาลูกเมียไปไว้ไหน
เอ้า
ไอ้อ้วนพาไปพูดเลย
ผมเปล่า
เลย
สงสัยไม่เป็นได้เป็นอีสุกอีใสแล้วสงสัยจะเป็น ไข้เลือดออกหรือไม่ก็เป็นมาลาเรียแน่เลย โอ้ย
ไอ้ติ๊กมาลาเรียอะไร เลือดเป็นไข้เลือดออกเจ้าเลือดหัวกระบาลออกเดี๋ยวนี้
นาตาชา พี่ไม่ได้ทำอะไรขอโทษพี่ไปแล้ว
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล นมโฟโมสแคลซิมิกส์ ฮาร์ตี้เบเนคอลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลันสตาร์นล
ตอนนี้มาเรื่องของสายเสียงอักเสบครับ
เรื่อง สายเสียงนี้มันยังไงฮะ
สายเสียงอักเสบเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งเท่านั้นเองครับของเรื่องของเสียงแหบ
เอาเหรอฮะ
อ๋อฮะ
ถ้าแบ่งง่ายๆเนี่ยระยะของการ มีปัญหานะครับก็จะเป็นเขาเรียกเฉียบพลัน
ฮะ
ครับ
นะครับคือเป็นมาระดับวันถึงสัปดาห์
อ่า
นะครับ
ฮะ
เฉียบพลัน
เป็นชนิดเริ่มเรื้อรังเรื้อรังก็คือจะเริ่มเป็นระดับเป็นเดือนนะครับเรื้อรังอาจจะรวมกลุ่มที่เป็นหายหาย
ครับ
อันที่3ก็คือแบบถาวร ถาวรคือมันแหบตลอดเลย
แหบถาวร รถสจวต
แหบถาวรเลยหรือว่า
แหบถาวร
ต้อง
แหบ
เลย
เปลี่ยนแนวร้องเออครับ
อ่า
เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยังมีการดำเนินไปเรื่อยๆไง
อืม อ
ครับ
เพราะฉะนั้นสาเหตุก็จะต่างกันไปอย่างกรณีสายเสียงอักเสบส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่เป็นแหบเฉียบพลันหรือแหบเรื้อรังอัน
ืม
อ๋อ
นี้แหบเฉียบพลันเนี่ยสาเหตุที่เจอเยอะที่สุดอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของหวัดครับ
ฮะ
เช่นเป็นหวัดแล้วบอกหวัดลงคอครับ
อ๋อหวัด
ตอนที่ไม่เป็นหวัดมันก็เป็นนะครับคุณหมอเพราะว่า
ใช่ครับเพราะ
อ่
มันใช้
สาเหตุอันเถิบมาก็ที่เจอเถิบมาก็คือเรื่องของการใช้เสียง
า
อ่าครับโอ
ไม่ถูกวิธี
ไม่ถูกวิธีคือยัง้ไงคุณหมอ
เช่นใช้มากเกินไป
อ่า
ใช้ดังเกินไปหรือว่าต้องมีการตะโกนทำเสียงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเวลาเราพูดปกติเนี่ยนะครับ
อื ม
ฮะ
สายเสียงมันก็จะขยับพอประมาณ
ครับ
แต่เวลาเราต้องตั้งใจตะโกนเนี่ยมันจะมีการกระแทกของตัวสายเสียงเนี่ยแรงเป็นพิเศษมันก็ช้ำอะครับ
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
โดยเฉพาะนักร้องเนี่ยยังไงตอนร้องต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ตอนพูดเนี่ยเราก็อาจจะต้องประมาณตนละเหมือนว่าใช้ให้มัน
อย่า อย่าอย่า
ประมาณไหนอ๋อครับ
เบาลงหน่อย
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าถ้าเราตะโกนมากๆเส้นเสียงก็จะกระแทกกันมากซึ่งก็จะทำให้เกิดการช้ำและอักเสบได้ครับ
หมอพูดจริงๆนะ
อ่า
มีคนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้เสียงเนี่ยครับบอกผมหลายคนเลยืว่าอย่างเวลาเราพูดถ้าเกิดว่าพูดออกจากคอจะเป็นคุณหมอครับแต่ถ้าพูดถูกวิธีมันต้องเป็นแบบออกมาจากนี่ครับ
อืม อ ม
ใช่อยู่ที่การใช้เสียงให้ถูกต้อง
คุณหมอครับ คือเรามันต้องมีการเกร็งท้อง
มันมักจะมีหลายๆสาเหตุร่วมกัน
สภาพอากาศในที่ที่เราอยู่มี
นะครับตอนนี้ โดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่มีภูมิแพ้เกิดถึงขั้นมีไซนัสอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
อ่า
ตรงนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาภูมิแพ้
พอมันได้ยาไปทานยา2 วันหายผมก็รู้สึกว่าเริ่มแบบอ๋อแค่นี้เองเพราะว่าทานยามันก็จะดีขึ้น
จะดีขึ้น
ใช่เพราะว่าทานแล้วยังรู้สึกว่ามันกลับมาที่ปกติ
แต่เดี๋ยวมันก็จะกลับมา
อ่
ครับผมค
ใช่ไหมครับ
า
รับผม
บางคนเนี่ยแม้แต่ทานเนี่ยมันก็ไม่กลับไปปกติครับคือมันดีขึ้นแต่มันไม่กลับไปปกติสายเสียงมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เกิดภาวะอักเสบเรื้อรังหรือจะเข้าขั้นไปที่ถาวรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
เขามีโอกาสตายไหมครับคุณหมอฮะ
แสดงว่าการที่ยังกลับมาปกติ
ไอ้ตายนี่
ครับพี่กิ๊กครับ
ไอ้โอกาสตายนี่สูงมากเลยคุณหมอถ้า
มันยังไม่มีตุ่มอะไรขึ้นมา เลยมันยังไม่
ไม่ตุ่มไม่เกี่ยว ผื่นไม่ขึ้นเลย
อ๋อเหรอครับ
พอปั๊บตายน็อกไปเลย
เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้น
อยากจะเลยไปอีกนิดนึงนะ
ครับ
ฮะ
ครับว่าบางครั้งต้องบอกว่าบางครั้งโดยเฉพาะในรายที่มีความเสี่ยง
ครับ
เช่นสูบบุหรี่เป็นประจำดื่มเหล้าเป็นประจำตรงนี้ก็ต้องระวัง
ครับ
อันนี้เสี่ยง
ในบางรายมีพวกกรดไหลย้อนบางคนจะเป็นปัญหาพวกกรดไหลย้อนขึ้นมาตรงนี้ก็อาจจะมาระคายที่กล่องเสียงตรงนี้ได้
อ๋อครับ
พวกการอักเสบเรื้อรังพวกนี้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันนำไปสู่การเกิด
ฮะ
ก้อนเนื้อที่กล่องเสียงซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นถึงขั้นเป็นมะเร็งได้
อ๋อ อ่า
อ๋อ
นะครับนี่เองเป็นสาเหตุที่ว่าแนะนำว่าถ้าคนไข้เนี่ยมีภาวะเสียงแหบ
ครับ
แล้วไม่ดีขึ้น
ไม่ใช่คุณ
ครับ
ในระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์ถึง4สัปดาห์เนี่ย
ฮะ
ควรจะมาพบแพทย์
คุณหมอครับอย่างผมเห็นมีนักร้องหลายคน
ครับ
ถึงขั้นไปนอนผ่าตัดห้ามใช้เสียงเสียงไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือนั่นเป็นอย่างรุนแรงมาก
ใช่อันนั้นก็คือไปถึงขั้นถาวรแล้ว
อ๋อ
ก็จะเป็นพวกติ่งที่สายเสียง
คือต้องผ่าตัดเลย
คุณหมอฮะอันนี้
ใช่ครับพวกนี้บางทีมันไม่กลับมาปกติแต่ผ่าเสร็จก็ต้องกลับมารักษาไอ้ต้นเหตุนะครับว่าอาจจะใช้เสียงไม่ถูกวิธีก็ต้องไปพบนักฝึกพูดลองฝึกการฝึกพูดโดยใช้ลมจากกระบังลมให้ถูกต้อง
ผม ครับ
ดูว่าการใช้เสียงของเขาเป็นไงใช้ติดต่อนานเกินไปก็อาจจะต้องแบ่งงานให้มันพอเหมาะ
ฮะ
ครับ
นะครับไม่งั้นมันกลับมาใหม่
ครับหมอครับทีนี้อันนี้คือรูปของเส้นเสียงที่แบบปกติที่ควรจะเป็นถูกไหมฮะก็คือใสๆเคลียร์ๆแบบนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณหมอมีภาพของที่แบบถ้าไม่ปกติจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยให้ดูหน่อยไหมฮะ
ครับงั้นเราไม่ต้องดูรูปหรอกครับเดี๋ยวเราไปดูภาพวิดีโอของจริงเลยดีกว่า
มีของจริงเลย
อ๋อมีด้วยเหรอ
อ๋อได้
ครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
โอ้งั้นดีเลยฮะดีเลยฮะ
อ่า
เชิญเลยนะครับ
เท่าไหร่ฮะ
นู่นเลยฮะอาป่า
เชิญเลยครับ
หนังโอ้โห
อันนี้เป็นภาพ
นี่ของจริงเลยคุณหมอฮะ
ใช่ครับอันนี้คือเราใช้
นี่ของจริงเลยคุณบอย
เห็นจะๆเลยครับ
กล้องอันนี้นะครับ
นี่ในคอ
แล้วก็ส่องเข้าไปดูในคอนะครับ
อันนี้คือเส้นเสียงที่ว่าใช่ไหมคุณหมอฮะว้ายว้าย
ใช่ครับ นี่อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ
ครับครับ
เฮ้ย
นะฮะแล้ว
ว้าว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 
เฮ้ย พี่กิ๊กพี่ติ๊ก
ว้าวอะไรฮะ
พอสเป็นจังหวะ
อะไรครับ
คุณหมอใช้ดีวีดีรุ่นเดียวกับที่บ้านผม
เดี๋ยวมันตบทิ้งนะดูนี่นี่
จริงๆ ครับผม
ดูนี่
ฟังอยู่นี่
นะครับเฮ้ยรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันอันนี้ดีครับอ่านทุกแผ่นเลย
แค่นี้ก็
ก็จะเห็นสายเสียงตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านขวา
ครับ ครับ
ฮะ
ครับ
นะครับนี้เป็นด้านซ้าย
ครับ
นะครับข้างล่างก็เป็นกล่องเสียง จะเห็นว่าสายเสียงทางด้านซ้ายนี่จะมีที่เห็นเป็นคราบ
เหมือน
ขาวๆใช่ไหมฮะ
ขาวๆใช่อัน
เมือก
อะไรฮะเนี่ย
นี้จริงๆมันไม่ใช่เป็นเมือกเฉยๆครับมันติดอยู่เลยครับวันนี้ก็เป็นเชื้อราที่สายเสียง นะครับ
เชื้อรา
ใช่ครับจะเห็นว่าข้างนี้มันจะแดงกว่านิดนึง
อ๋อ คือถ้าเป็นแบบพวกนักร้องหรืออะไรอย่างนี้ที่บอกว่าเป็นติ่งเป็นอะไรนี้มันเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะลักษณะมันก็คือเป็นที่สายเสียงอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อจะเป็น ที่สายเสียงเหมือนกันแต่มันจะเป็นตุ่มครับเป็นตุ่มสองข้าง
เป็นตุ่มขึ้นมาอ๋อ
นะครับ
ไอ้พวกนั้นถ้าเป็นตุ่มสองข้างขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรฮะคุณหมอฮะ
อืม
โดยมากมันเกิดจากการที่สายเสียงเนี่ยมันตีกันมากๆ
ฮะ
ใช่ไหมครับพอตีมากๆเนี่ยมันหนาขึ้นถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆเหมือนผิวหนังเราโดนบ่อยๆบ่อยๆที่
ครับ ก็ด้านขึ้นมาเป็น
มันก็ด้านแล้วบางทีหนาเป็นตาปลาขึ้นมางั้นนะครับ
คุณได้ยินไหมตาปลาที่เส้นเสียงเขาว่ามันเป็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
เนี่ยคุณหมอมันน่ากลัว
พอมันเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สายเสียงนั้นมันชิดกันไม่สนิทครับ
บ่อยๆครับ
ฮะ
ครับ
มันก็จะมีตาปลาเนี่ยมันค้ำอยู่
ครับ
อืม
ลมมันก็จะรั่วเยอะ แล้วเสียงสายเสียงมันก็ชิดกันได้ไม่แนบดีมันก็ทำให้เสียงมันพร่าแล้วก็หมดแรงเร็วครับมันจะเหนื่อย
แต่ทีนี้อย่างเขานี่เราจะเข้าไปดูได้ไงเนี่ยคุณหมอฮะ
ก็เราก็พ่นยาชาหน่อยแล้วก็ใช้กล้องนี่แหละครับ
พ่นยาชาด้วยใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับจะได้ไม่เจ็บ
ไอ้ที่เครื่องที่เข้าไปดูนี่อันไหนครับคุณหมอฮะอ๋อ
เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือแล้วจับให้
ครับคุณหมอครับ
งั้นพ่นยาชาก่อนเลย
คุณหมอครับดีนะฮะ
และตอนนี้คุณบอยแขกรับเชิญของเราก็พร้อมทำการตรวจแล้วล่ะครับ ซึ่งจะต้องพ่นยาชาเข้าไปทางจมูกซะก่อนแล้วทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีเพื่อให้ช่องจมูกและคอชาเพราะคุณหมอจะต้องสอดกล้องเข้าไปทางจมูกครับ
เป็นไงฮะ
เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย
คนเรานะครับก่อนจะบวชจะนึกถึงคุณพระคุณพ่อและแม่นะฮะพระคุณของพ่อแม่เนี่ยทำให้เราน้ำตาไหล
ออกอาการแล้วออก
อะไร
โคตรมันเลย ผมแบบไม่เคยอัพอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ
เขาชาที่จมูก
มันนะ แมวแมวแมว
ชาในจมูก
ออกปัญญาอ่อนเลยนะ
หน้าคุณตอนนี้ หน้าคุณตลกมาก คุณผมจะบอกคุณได้นะว่าหน้าคุณเวลาแบบคุณรู้สึกกลัวอะไรเนี่ยคุณปกปิดอะไรไม่ได้เลยหน้าคุณอย่างเงี้ย
ออกอาการออกอาการ
คุณช้ายังเนี่ย คุณหมอก็รอเลย
มันหนาๆยังทำในคอมันคือแล้วมัน
ใช่ครับ
ติดๆนั่นนะน่าใช้ได้
ใช่ครับ
แปลว่าช้าแล้วแปลว่าช้าแล้วนะเอาละครับโอ้โห
นี่ดูเนี่ยเดี๋ยวดูแล้ว
นี่
จอได้เลยนะ
นี่เข้าไปแล้วครับจ๊วบ
เอาละสิครับท่านผู้ชม งานนี้คุณบอยสินเจริญ ลงทุนเข้ารับการตรวจให้เราดูกันละครับ ว่าแต่ว่าเส้นเสียงของคุณบอยจะเป็นอย่างไร อีกสักครู่กลับมาชมกันครับ สนับสนุนโดยสกอตซุปไก่สกัดสูตร 100% AIA Universal Life
นี่ดูเนี่ยเดี๋ยวดูแล้ว
นี่
จอได้เลยนะ
นี่เข้าไปแล้วครับจ๊วบโอ้โหนี่
แต่เขาดูข้างที่กว้าง ข้างนี้
นี่นะ
ครับอันนี้มันก็จะได้ประโยชน์ตรงที่เราได้ดูจมูกด้วยเพราะว่าเห็นว่าคุณบอยมี คล้ายๆเหมือนเรื่องไซนัสเก่า
ครับครับ
นะครับนี่จะเห็น
เข้าทางแยกครับ
ไซนัสก็ดูดีนะครับ
ครับ
แต่ด้านหลังนี่มันจะรู้สึกเหมือนอะไรไหลๆเข้าไปนี่นะครับ
ไม่ดูกล้องเหรอ
โอ้
หายใจทางจมูกนะครับ
โอ้นี่ฮะ
หายใจทางจมูกนะครับ
หายใจทางจมูกนะคุณ คุณจะหายใจทางปากดิคุณบอย
นะครับ
นี่เส้นเสียงคุณแล้ว
เห็นไหมครับ
เฮ้ยมันบวมๆหน่อยนี่นะผมว่านะ
อันนั้นฝาปิดกล่องเสียง
อ๋อฝาปิดกล่องเสียง
แต่ที่ต้องพยายามอย่ากลืนนะครับหายใจลึกๆหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆครับ
โอ้
หายใจลึกๆนะครับสูดลึก
หายใจเข้าไป เลยเห็นเส้นเสียงของเขาแล้วครับคุณหมอครับ
ๆครับหายใจลึกๆครับ
หายใจหายใจโอ้ โอ้
ใจลึกๆครับ
หายใจลึกๆครับคุณบอย
ลองอี อี
หน้าให้มันอีเลยฮะหน้าจะ
โอ้ย
โอ้ยมีคำว่าโอ้ยเลยฮะ
อี อีกทีครับ อ
น้ำตาไหลแล้ว
ี โอเคครับ
โอ้โห
โอ้โหแค่เดียวก็พอแล้วไหมครับคุณหมอแค่เดียวพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหมอ
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย อะไรคุณอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นเส้นเสียงคุณว่าไงน่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่ใส่เขาตอนให้คุณดูเลยคุณไม่ดูอ่ะต้องเอาใหม่ซะแล้ว
ไม่เป็นไรครับอัดไว้อัดไว้
โอ้โห คุณหมอฮะ
มันเหมือนกับว่ามันมีตรงคอแล้วมันเหมือนต้องกลืนแต่ต้องยั้งมันแบบ
เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน
โอ้ยมัน รู้สึกเลยแบบ
ว่ามันถึงไหนเอง
น้ำตาไหล
อะไรผมถามจริงคุณน้ำตาไหลเพราะเจ็บหรือว่าเพราะอะไร
ไม่เจ็บครับแต่แบบ
อันนี้เขาเรียกเป็น
สรุปคือไม่เจ็บ
reflex ครับคือเป็นการตอบสนองอัตโนมัติของร่างกาย
อ่า
อ๋อ
เวลาอะไรมีผ่านไปจมูกเนี่ยบางทีน้ำตาจะไหลเจ็บไหมครับ
อ๋อ
ผมเมื่อกี้ผมบอกตรงนะครับผมตื้นตันผมไม่เคยเห็นกล่องเสียงผม
เจ็บไหม ซึ่งบ้าเลยนะคุณหมอถามเจ็บไหม
เอ้า ไม่เจ็บครับหมอไม่เจ็บเลยแต่ว่ารู้
ไม่เจ็บนะ
ที่บอกคือมันจะคิดไปมากกว่าอันนี้ก็ดีเราสามารถพิมพ์รูปออกมาได้ด้วย
เลยว่ามันค่อยๆลึกไปเรื่อย
นี่กล่องเสียงคุณเอง
นี่
นะครับ
ๆขอบคุณครับ
ส่งคุณส่งไปนำบัตรไปให้คนอื่นได้นะ
เฮ้ยเป็นคนเอาอันนี้ไปให้พี่คุณดูอีกสองคนบอกว่าเฮ้ยเคยเห็นกล่องเสียงน้องชายไหม
อ่า อ่า อ่า
นะครับอันนี้มา
นี่กล่องเสียงคุณ
อันนี้ดูคุณหนูนุ่น
นี่
แม่และเนื่องจากเมื่อสักครู่ คุณบอยไม่กล้ามองจอภาพในขณะตรวจ คุณหมอก็เลยต้องเพลย์ภาพการตรวจของคุณบอยให้ดูอีกทีแหละครับ ซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับ ว่าวิธีนี้ไม่เจ็บครับ และสำหรับคนที่ไม่ต้องการการตรวจด้วยวิธีนี้จริง ๆ ก็จะใช้วิธีการตรวจแบบส่องคอดูปกติก็ได้ครับ
คุณหมอให้อย่างนี้ถือว่าสายเสียงของเขาปกติถูกไหมฮะ
ใช่อย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ
แล้วเขาจะต้องดูแลรักษาไงเพราะว่าที่เขาบอกว่าเขาก็มีเป็นอยู่บ่อยๆใช่ไหมไอเสียงแหบหรืออะไรอย่างนี้
ครับ
คือที่มีมากกว่าปกติก็คือมีมูกเนี่ยเยอะกว่าปกติ
ครับ
นะครับทำให้เราต้องคอยคึดคัดเนี่ยบ่อย
ฮะ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงครับหมอ
ครับ
ๆพยายามดูแลสุขภาพโดยการพยายามเลี่ยงสิ่งที่มันอาจจะเป็นภูมิแพ้ที่เราเจอบ่อยๆก็เช่นฝุ่น
ฮะ ฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นการรักษาเรื่องของภูมิแพ้นะครับการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแล้วก็เลี่ยงสารระคายเคืองต่างๆเช่นควันบุหรี่
นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเส้นเสียงนี่ก็ถ้าเป็นน้อยๆแบบไม่ได้เป็นแบบเรื้อรังอะไรเงี้ยที่คุณหมอบอกนะมันก็ยังพอ
มันก็ยังกลับมาปกติได้
กลับมาได้แต่ว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะมีปัญหาเรื้อรังหรือก็ถึงขั้นรุนแรง
อ่า
ใช่ไหมฮะที่คุณหมอว่านะฮะอ่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าประนีประนอมกับสุขภาพของตัวเอง
ได้ ครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะ
ครับ
ครับสวัสดี
มา
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะฮะสำหรับคุณบอยแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณด้วย
ครับ
ขอบคุณครับยินดีขอบคุณ
นะฮะมาร่วมรายการกับเราขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่
ครับ
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
ชิดหมอนะฮะเดี๋ยวคุณบอยก็จะมาผ่าทางด้านคอเป็นแบบผ่าตัด
ครับ
ผ่า จะต้องถ้าเราไปผ่าเนี่ย
ครับจะดูสมองด้วยเปลี่ยนกะโหลก
เปลี่ยนกะโหลกเลยจะได้เปลี่ยนกะโหลกเลย
อ๋อครับ
ทดสอบ
ของั้นขออันใหม่ขอหัวทุยๆหน่อยนะครับครับผมครับผม
ได้ จัดให้
วันนี้ลาไปก่อนนะฮะชิดหมอนะฮะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสัวัสดีครับ
บ
ชิด ชิดหมอ